สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่นะคะ สวัสดีตอนเช้าเช้าวันนี้ ข้ามาเบิ่งลูกไก่เอาเอายังข้างทั้งหัวน่ะหืม เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยังปึ๊กปักปึ๊กปักปึ๊กปัก อยากได้ลูกบอลนะคะแม่แม่ ผมอยากได้ลูกบอล ออกกำลังกายตอนเช้า เอ้าเตะบ่ถึกเตะบ่ถึก เตะบ่ถึก เตะบ่ถึก เตะไม่ถูกเตะไม่ถูก เอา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 ลูกบอลสามลูกสี่ลูก จะเอาอันไหน จะเตะอันไหน เอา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  สามลูกจะเอาลูกไหนเอาเอา ปึ๊กปึ๊กปึ๊กเด็ก นักกีฬาดูนักกีฬานะคะแม่แม่นักกีฬา นักกีฬาอุ้ยวิ่งเร็วอุ้ยอุ้ย คุณแม่ก็เรียกลูกทำไม คุณลูกจะเล่น บอกแม่สิ ผมจะเล่นครับ ผมเล่นเฉยๆครับคุณแม่น้อยนาบอกคุณแม่เลย เอาเอาแทงแทงแทง ถ้ามีงาต้องแทงแตกเลยนะคะคุณแม่ เล่นทีเดียวไม่ไหวแทงแตกแน่ เอาเอาเอา อย่าเตะไปหาแม่อย่าเตะไปหาแม่อู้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  ตัวอันตรายตัวอันตราย เตะมาเตะมา เตะมาเร็ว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  คุณแม่ถ้าเขาไม่มีหญ้ากินเขาจะหงุดหงิดนะคะแม่แม่ ตื่นขึ้นมาก็กินไปแล้ว หลายยกเลย เอาเอามานอนหมุน นอนหมุนลูกบอล เอา เอาเอา คุณแม่ต้องมีอาหารล่อ เอาเตะถอยเตะถอยขาหลังก็มีเตะขาหลัง ปึ้ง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  ปากคาบปากคาบ อย่าใช้วิธีปากคาบนะครับ เดี๋ยวมันจะแตก เมื่อวานก็แตกไปลูกหนึ่ง ซื้อมาใหม่ๆแม่ปุณส่งมาให้ใหม่ๆแต่ทำไม ยังไม่ได้เล่นเลย มันล้าว เจอน้องแล้วเจอน้อง นอนกอดน้องดีกว่า เอาเอา กอดน้องดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย เป็นยังโยนน้องแห้งแท้ อย่าเหยียบผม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  พี่จ้าอย่าเหยียบผมพี่จ้า ผมเจ็บผมเจ็บอู้ รุนแรงรุนแรง ไม่เล่นรุนแรงแท้ โกรธกันตั้งแต่เมื่อไหร่ เอาขยำขยี้ พี่โกรธผมตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ อย่านอนทับผมสิครับผมเจ็บ เอาลูกบอลเร็วเอาลูกบอลเร็ว เอาลูกบอลลูกบอลลูกบอล เอาลูกบอลครับ ไหนอีกาบินมาแล้วไปทางไหน อีกาบินมาแล้วไปตรงไหนเนาะ ไม่มาเล่นผมเลยนี่ อีกาบินมาตั้งแต่เช้าเลยหายแล้วไปไหน เพชรจ้าไม่เล่นด้วย หายเลย อุ๊ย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  อย่าเล่นรุนแรงขนาดนั้น เล่นเบาๆก็ได้ครับเอาเอาเอา เอาไดบออุ้ยอัดปีเลย ปีเลยปีใส่ถังเลย อุ้ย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  ได้ยินเสียงหมาเห่า กลัวหมาเห่านะคะแม่แม่ กลัวหมาเห่า แต่ก่อนไม่กลัว พอวันนั้นปีใหม่เอา มาเล่นด้วยเอาหมามาด้วยหมาเข้าใกล้ชิด ก็เลยกลัวเลย อุ้ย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 มาแล้ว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  ต่อเรื่องต่อ เอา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  เอา เอาปากคาบปากคาบ อู้น้องหัวบีเลย <laughs> น้องหัวบีเลยนะน้องหัวบีเลยนั่น น้องหัวบีหัวแบนหมดเลย เอาเอาเอา มาทางพี่มาทางพี่เร็ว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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชุดตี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 น้องไม่มีลมนะคะแม่แม่ลมหมดแล้วลมหมดแล้ว หมุนกล้องไม่ทันแล้ว หมุนกล้องไม่ทันแล้ว ดูดู มันเที่ยวมันเที่ยว ไม่รู้ไปโกรธกันตั้งแต่ ตอนไหน จะกัดหูนะครับอย่ากัดหู อย่ากัดหูผมนะครับ พี่พลอยจ้าอย่ากัดหูผมอุ๊ยมีขาหลังด้วย พี่เพชรจ้าอย่ากัดหูผม เดี๋ยวนี้มีขาหลังด้วยนะคะแม่แม่ ขาหลังเร็วมาก มาพี่เร็วเร็วมาพี่มาพี่เตะมาเตะมา เหยียบแบนเต๊ะหมดแล้ว ผมหมดลมหายใจแล้วครับ ผมหมดลมหายใจแล้ว หัวผมก็บี้หมดแล้ว หัวบี้หมดแล้วตายแล้ว อุ้ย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  เอาลูกบอลดีกว่า เอาลูกบอลดีกว่า เอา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  เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตกใจเสียงอะไรหืมได้ยินเสียงหยัง ปลุกน้องลุกขึ้นสิ ปลุกน้องลุกขึ้นมึง น้องหมดลมแล้วเนี่ย น้องไม่มีอะไรเหลือแล้ว หมดลมแล้วนะครับ พี่จ้าทับผม อุ้ยใจไม่หายใจไม่ออกแล้ว ตายแน่ๆตายแน่ๆเอาเอาเอา จะกอดน้องหลับเหรอ ดูท่าดูท่านอน แมลงวันตอมตา แมลงวันตอมตาเด็กหน่อย เอาเอาเอา เตะเตะ เตะ ชูด เอาตัวนี้ดีกว่า เอาน้องดีกว่า น้องมันนุ่มดีว่ะ น้องมันนุ่มดี คุณแม่ หญ้าหมดก็ ขู่กิน แม่น้อยหน่า หญ้าหมดขู่ ใช้เสียงดูดูทำ ดูทำ เอาเอาอันนี้ก็เฮ็ดหยังอีกนี่ อันนี้ก็เฮ็ดหยังอีกนี่เอาเฮ็ดหยังแบบไหนเฮ็ดหยังแบบไหน เอา ดันดัน เอา น้องหมดลมหายใจแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยปากคาบขาเตะ เร็วมากเร็วมาก ทำอะไรครับ ฮะทำอะไรครับ แก้เชือกออกบ่ ฮะ แก้เชือกออก มาเลยมาเลยเร็ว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  มานี่มานี่มานี่ จ้า มานี่เร็ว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  เล่นบอลเล่นบอลเล่นบอล เล่นบอลกันดีกว่าครับ ไปเลย นักกีฬาอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเอา เอาออกมาออกมา จะเอาลูกไหน ลูกนี้มันแข็งบ่ จะเอาลูกนุ่มๆ อุ้ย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  เสียงการ้องอยู่ไหนครับ กาอยู่ไหนกาอยู่ไหน กามาหาตั้งแต่เช้าแล้วบินหนีแล้ว เพชรจ้าไม่เล่นด้วย โกรธเลยวิ่งหนีเลยบินหนีหายไปตรงตรงไหนไม่รู้ บินมาหาเพชรจ้าตั้งแต่เช้า เพชรจ้าไม่เล่นด้วยเลยโกรธเลยหนีเลย เอาไปเขาอ่างแล้ว น้ำไม่มีน้ำไม่มี ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่ทุกท่านที่ให้กำลังใจก็อย่าลืมฝากกดติดตาม ให้เราช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่